สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เพื่อนบ้านเผยนิสัยแท้จริงนางอังคนารัตน์ก่อนหอบเงินผัวหกล้านหนีไปกับชายอื่น จากกรณีหนุ่มถูกสลากรางวัลที่หนึ่งได้เงินหกล้านเข้าบัญชีเมียที่อยู่กินกันมา ยี่สิบหก ปีแต่สุดท้ายเชิดหนีไปกับชายอื่นตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นนายสำริดหานอาจอายุ ห้าสิบสาม ปีเพื่อนบ้านเล่าว่านายมนิตและนางอังคนารัตน์แต่งงานจดทะเบียนสมรสกันเมื่อ ยี่สิบหก ปีก่อนหลังจากนั้นนางอังคนารัตน์ได้พบกับนายเทิดศักดิ์ที่งานวัดและพูดคุยกันถูกคอซึ่งตอนนั้นพิการขาเดินไม่ได้ไม่มีคนดูแลจากนั้นนางอังคนารัตน์จึงรับนายเทิดศักดิ์มารับเลี้ยงดูแลที่บ้านซึ่งบ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านของนางอังคนารัตน์ที่อยู่กับนายมนิตอยู่แบบสามคนผัวเมียคนภายนอกอาจจะไม่รู้ส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆค่าดูแลนายเทิดศักดิ์ได้ให้นางอังคนารัตน์เป็นเงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทในการอาบน้ำเช็ดตัวหากับข้าวให้กินภายหลังนางอังคนารัตน์ก็มาจดทะเบียนสมรสกับนายเทิดศักดิ์เพื่อเงินบำเหน็จบำนาญของนายเทิดศักดิ์ที่รับราชการทหารนางอังคนารัตน์ก็จะได้และสามารถเบิกเงินสวัสดิการค่าใช้จ่ายต่างๆได้ง่ายขึ้นเพื่อให้ง่ายต่อการดูแลนายเทิดศักดิ์ซึ่งนายมนิตนายเทิดศักดิ์และนางอังคนารัตน์นอนกันคนละห้องส่วนนายมนิตเป็นคนธรรมะธรรมโมนุ่งขาวห่มขาวนอนแบบสบายสบายเข้าได้กับทุกคนแต่อ่านหนังสือไม่ออกและคอยช่วยเหลือนายเทิดศักดิ์เท่าที่จะทำได้ที่ผ่านมาทั้งสามคนผัวเมียอยู่กันไม่เคยมีปัญหาทะเลาะอะไรกันนายมนิตมักจะถูกรางวัลบ่อยเมื่อถูกก็จะให้นางอังคนารัตน์ไปขึ้นเงินเอาเงินไปใช้จ่ายส่วนนางอังคนารัตน์ที่ผ่านมาก็เป็นคนดีล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วชายอีกคนของนางอังคนารัตน์ได้มาร่วมงานขึ้นบ้านใหม่อ้างว่าเป็นหลานชายของนายเทิดศักดิ์ทำให้ชาวบ้านไม่มีใครสนใจได้มาค้างที่บ้านอยู่สองคืนวันนั้นนายมนิตก็อยู่ด้วยแต่เข้าใจว่าชายคนนั้นเป็นหลานของนายเทิดศักดิ์จนสุดท้ายลูกชายเริ่มมาบอกกับนายมนิตว่าแม่ไปมีผู้ชายคนใหม่และได้เอาเงินไปเปย์แต่นายมนิตก็ไม่เชื่อจนมีหลายคนพูดจึงยอมเชื่อในที่สุดว่านางอังคนารัตน์มีชายคนใหม่เพราะนายมนิตที่ผ่านมาไว้ใจและเชื่อใจเมียมากๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ